สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สรายุทธ ทรัพย์สุข คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และดรสิทธิพร อิสระศักดิ์ ผู้อำนวยการหลักสูตร World Class Shopping Mall Ecosystem Development ครับ และภารกิจ Go Green ที่เราคุยกันในวันนี้ในหัวข้อสร้างอนาคตศูนย์การค้าไทยสู่ความยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลง อะไรคือเหตุที่เราต้องคุยเรื่องศูนย์การค้าครับ มันเป็นของคนเฉพาะคนกลุ่มเดียวป่ะครับ
คือจริงๆเราต้องบอกว่าโลกร้อนนะครับมันก็เกิดส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเกิดมาจากสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์นี่แหละเพราะว่าคอนกรีตทั้งหมดที่เราก่อสร้างกันขึ้นมาเนี่ยมันก็สะสมความร้อนแล้วก็ถ่ายเทความร้อนออกสู่ชั้นบรรยากาศ
ครับ อืม
ก็ไปเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศอะไรทั้งหมดนะครับ
ครับ
ศูนย์การค้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับที่มีอยู่ในสังคมไทยเนี่ยมาเยอะพอสมควรนะครับ
อ่า ครับ
จากสถิติเนี่ยจริงๆสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีศูนย์การค้าเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพื้นที่ศูนย์การค้าเพิ่มขึ้น หกจุดสี่ ล้านตารางเมตร ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
มีทั้งรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ครับ
หกจุดสี่ ล้านตารางเมตรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการอย่างไร
อืม
นะครับ ทั้งศูนย์การค้าที่อยู่ในเมืองนะครับที่เรียกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ในเมืองแล้วกัน
ครับ ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ชานเมือง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมได้ทั้งหมด นั้นถ้าเรารู้จักออกแบบบริหารจัดการ
ครับ
หรือแม้กระทั่งคนที่เข้าไปช้อปปิ้งเนี่ย
ครับ
รู้การปฏิบัติตัว มันก็จะช่วยลดโลกร้อนได้จำนวนเยอะเลยครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งเราซึ่งเป็นลูกค้าเราก็ต้องรู้เรื่องนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ความรู้ความเข้าใจนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเอ่อไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบการนะครับ
อืม
เพราะจริงๆพฤติกรรมของผู้ซื้อนี่แหละ
ครับ
ก็เป็นตัวที่ทำให้ผู้ประกอบการเขาต้องให้บริการ เพราะฉะนั้นถ้าพฤติกรรมของผู้ซื้อมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความยั่งยืนของโลก
อืม
ผู้ให้บริการเขาก็จะให้บริการที่สร้างความยั่งยืนของโลกให้ด้วยเช่นกัน
อ๋อ อ๋อ แล้วผู้ให้บริการแบบคือนำเรื่องความยั่งยืนก่อนไม่ได้เหรอครับ ต้องรอผู้บริโภคด้วย
ต้องไปพร้อมๆกันครับ
อ๋อครับ อ่า นี่คือปัญหาของสิ่งแวดล้อมเมือง
ครับ
ถ้าถ้าเราถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง มันอาจจะมองไม่เห็นถึงความยั่งยืน แต่ถ้าเรามองเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเมือง เป็นเรื่องที่กระทบกับหลายภาคส่วน
ทุกคนต้องช่วยกันครับ ทุกคนต้องช่วยกัน
อย่างเราเห็นในภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกอย่างจะกระทบถึงกันหมด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของอาคารการก่อสร้าง
ใช่ครับอาคารของเราก็กระทบกับเพื่อนบ้านถูกไหมฮะ
ครับ
แดดอะไรนะที่ส่องมาที่ดาดฟ้าบ้านเราก็สะท้อนเข้าห้องของเพื่อนบ้านนะครับ
อืม ครับ
กระจกของอาคารข้างๆก็สะท้อนเข้าห้องเรา
อืม
นั้นต่างคนต่างก็สร้างผลกระทบซึ่งกันและกัน
ครับ
มันดีที่สุดก็คือทั้ง ทุกภาคส่วนมีความรู้ความเข้าใจไปร่วมร่วมกันเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนในสังคมได้มากขึ้น
อ่า นี่ครับ นี่คือความสำคัญที่ทำให้เราต้องมีหัวข้อสร้างอนาคตศูนย์การค้าไทยสู่ความยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลง เพราะเป็นกระแสโลกด้วย มีเรื่องของความยั่งยืนที่ศูนย์การค้าต้องดูใช่ไหมครับ
ครับ
พูดถึงความยั่งยืนนะครับ พูดถึงสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าความยั่งยืนผมว่าต้องไปคู่กับสังคม
ครับ
เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ฉะนั้นเป็น สาม สิ่งที่เราต้องต้องต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะนั้นเศรษฐกิจเทรนด์ใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่อง
ครับ
circular economy ครับเพราะนั้นตึกเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวตาม
ครับ คืออะไรครับ Circular Economy
เพราะนั้น ขยะเนี่ยเกี่ยวกับพูดในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมนะครับ
ครับ
อาคารเนี่ยใช้เสร็จแล้วเนี่ยพอปรับเปลี่ยนการใช้งานเนี่ยเทรนด์ของการทุบทิ้งเนี่ยจะหมดไปแล้วครับ
ครับ อ่า
อาคารนี่มีอายุมากกว่านั้น ถ้าพูดเรื่อง life cycle ของอาคารถูกไหมครับสิ่งที่ปรับเปลี่ยนคือพฤติกรรมการใช้งานของของพวกเราครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในอาคาร เพิ่มประสิทธิภาพของอาคารให้ประหยัดพลังงานขึ้นนำวัสดุรีไซเคิลเข้ามาใช้กับอาคารก็จะทำให้อาคารเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ ครับ
พูดถึงในมุมสังคมบ้างครับ
ครับ
เราจะทำอย่างไรให้สังคมมีส่วนร่วมนะครับ เข้าใจประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม และศูนย์การค้าช่วยลดปัญหาไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นกับสังคมครับ
ครับ
และแน่นอนว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนั้นเป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทยนะครับศูนย์การค้าเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจตรงนี้ให้เกิดเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับ อ๋อ แล้วเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราเห็นในภาพนี้อย่างไรไหมครับ
ภาพนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่อง Sustainable Development Goal นะครับเนี่ยเราพูดกันตลอดครับ
ครับ
เป็นแนวคิด
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภาษาไทยใช้แบบนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยภาพนี้มุ่งเน้นไปที่ตัวตัวอาคารเขียว
อื
เมื่อสักครู่อาจารย์รายุทธพูดไปแล้วว่าอาคารเขียวอย่างเดียวไม่พอนะครับ
ม ครับ
คนต้องเขียวด้วยถูกไหมครับอันนั้นแต่ว่าสไลด์เนี่ยพูดว่าอาคารเขียวทำอย่างไรได้บ้างครับ
อา ครับ
ใช้วัสดุที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ใช้พลังงานสะอาดนะครับ
ครับ
ลดการทำลายสิ่งแวดล้อมในที่ที่เราไปตั้งถูกไหมครับถ้าอาคารไปตั้งในพื้นที่ที่เป็นอนุรักษ์
ครับ ครับ
เป็นพื้นที่ธรรมชาติเราก็ต้องลดตัว footprint ของอาคารถูกไหมครับลด
ครับ
carbon footprint นะครับ ถ้าอาคารไปอยู่ในส่วนที่อนุรักษ์วัฒนธรรม
ครับ
ก็ต้องส่งเสริมและผลักดันวัฒนธรรมชุมชนด้วยครับ
อืม นี่เรากำลังจะพูดถึงอาคารศูนย์การค้าที่กำลังเกิดใหม่เหรอครับ
จริงๆมันต้องมองทุกทุกระบบนะครับทั้งเกิดใหม่ถ้าเกิดใหม่เนี่ยก็ง่ายเพราะเราสามารถวางแผนได้ตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ ครับ
ออกแบบได้ตั้งแต่ต้นนะครับสามารถเข้าใจพฤติกรรมของผู้ค้าทำความรู้ความเข้าใจระหว่างผู้ผู้ขายและผู้ซื้อ
ครับ
ได้ตั้งแต่แรกก็จะยั่งยืนได้มากขึ้นแต่บางกรณีเราไม่สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้เพราะเรามีอาคารแล้ว
น่าดิครับ
เราอยู่ใน
อา
ช่วงที่บริหารอาคารแล้วเพราะฉะนั้นเราจะบริหารอย่างไรนะครับ
ครับ
หรือว่าเมื่ออายุอาคารหมดแล้วเนี่ยเราจะอาคารที่มันหมดอายุ คำว่า circular economy ที่อาจารย์สิทธิพรพูดเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะขยะของอะไรนะของเครื่องใช้อย่างเดียวนะครับอาคารเองก็สามารถเป็นขยะได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอาอาคารนะครับที่หมดอายุ
ครับ อืม
ในในในการใช้งานของเขาเนี่ยสามารถมาปรับเปลี่ยน
ครับ
ทำใหม่ อะไรนะวางแผนใหม่บริหารใหม่ทำให้เขาสามารถมี
ครับ
life cycle ใหม่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าลด
ครับ
ขยะให้โลกไปจำนวนมหาศาล
อืม
ครับถึงพูดถึง
ครับ
Life Cycle ของตัวอาคารเนี่ยแน่นอนว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
ครับ
Project Management ก็ต้อง initiate โครงการถูกไหมครับ เราจะทำอะไรดีกับพื้นที่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับหลังจากนั้นสถาปนิกก็เข้ามาออกแบบรับโจทย์ถูกไหมครับจาก
อืม ครับ อา ครับ
owner ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับเราก็ออกแบบให้ตรงกับความต้องการ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นตัว Construction Management ก็เข้ามาก่อสร้าง
ครับ
นะครับ ตลอดกระบวนการนี้ก็เกิด carbon footprint ตรงนี้ครับ ยังไม่ถึงเปิดใช้งานอาคารเลยนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยอาคารก็เริ่มใช้งานครับ
นี่เหรอครับอา
ใช่ครับ กระบวนการที่พูดมาเนี่ยมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนมากแล้วถูกไหมครับ
ครับ
แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆครับ อาคารหลักมูลค่าหลายพันล้านเนี่ยสร้างกันปี สอง ปีหรือ สาม ปีนะครับ
ครับ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย แต่อายุอาคารครับใช้ไปถึง สี่สิบถึงหกสิบ
อา
ปีเนี่ย
ใช่
เราจะบริหารจัดการอย่างไรอะครับออกแบบมาให้ดีครับ
อา
ก่อสร้างมาอย่างดีครับแต่บริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพลดการเสื่อมสภาพของตัวอาคารให้ดีที่สุดครับ
ครับ อืม นี่เป็นเรื่องของความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นเลยไหมครับ เพราะว่าขณะนี้เรากำลังอยู่ในยุคของโลกเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เบรกที่หนึ่งผมรายงาน โอ้โห โลกร้อนฝนตกหนักมากมาย ศูนย์การค้าก็เกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวข้องโดยตรงครับ เพราะว่าก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ทำให้เกิดโลกร้อนนะครับเอ่อเราเราไม่ได้มองแค่สิ่งปลูกสร้างนะครับ
ครับ
แต่วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยที่มีการเดินทางมาจากที่ต่างๆของโลก
ครับ
นะครับ ถ้าเราไปเลือกวัสดุที่มันมีการเดินทางเยอะมันก็เพิ่ม carbon footprint ให้กับโลกมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
นั้นเราจะทำอย่างไรในการลดทุกภาคส่วนในในองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยที่เราจะเริ่มดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเอ่อให้ให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลด carbon footprint ของของโลกเนี่ยทั้งหมดไปด้วยกัน
อืม อืม ผมว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาน่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นอาจจะเป็นเจ้าของศูนย์การค้า หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ในศูนย์การค้า หรือแม้แต่เป็นลูกค้าอย่างพวกเราเนี่ยควรจะทำความเข้าใจให้ความสำคัญกับการสร้างอนาคตศูนย์การค้าไทยสู่ความยั่งยืนโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
ใช่ครับ
เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับศูนย์การค้านะครับ แน่นอนว่าเรื่องชุมชนนะครับต้องมาก่อนนะครับ สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจทั้ง สาม สิ่งนี้ต้องมาคู่กันครับ เข้าใจปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนที่เกิดขึ้นเฉพาะนะครับ แล้วร่วมกันแก้ปัญหาครับ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนะครับ ปัญหานี้ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ ทุกคนถ้าช่วยกันแก้ปัญหา และมีศูนย์การค้าเนี่ยเป็นคนที่ช่วยผลักดันนะครับ ปัญหานี้ก็จะช่วยบรรเทาและก็จางหายไปในที่สุดครับ
อ๋อ ผมว่าถ้าจะลึกขึ้นก็คือเราต้องไปมีหลักสูตรฮะ เห็นว่ามีหลักสูตรที่อาจารย์พูดไว้ตอนแรก
โอเค โอเคครับเพราะฉะนั้นก็ก็ทั้งหมดนะครับเป็นที่มาความสำคัญนะครับทำให้เกิดหลักสูตรนี้ครับหลักสูตร
อ่า ครับ
World Class Shopping Mall Ecosystem Development นะเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
อ่า
หลักสูตรนี้เรียนทุกวันเสาร์ครับนะครับเริ่มตั้งแต่เนี้ยเดือนกันยาตุลาคมนะครับ
อ่า อ๋อ
ประมาณ สอง เดือนเนี่ยครับ
ครับ
เรียนทุกวันเสาร์เช้าแล้วก็บ่าย ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีการบรรยายนะครับ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
มากประสบการณ์
อืม
ตั้งแต่คิดว่าห้างทำอย่างไรนะครับออกแบบห้างอย่างไรนะครับบริหารจัดการห้างอย่างไร
อืม
ให้ประสบความสำเร็จระดับโลกเลยนะครับ
อืม อ่า
การเรียนในห้องเรียนเนี่ยครึ่งเช้านะครับบ่ายๆเนี่ยวันเสาร์ไม่มีใครอยากห้องเรียนแล้วอยู่ในห้องเรียนแล้วครับ
อ่า อ่า
ไปเดินเที่ยวห้างกันครับ พันธมิตรในการจัดหลักสูตรครั้งนี้เนี่ยบริษัทสยามพิวัฒน์เนี่ย
ครับ
พูดในการแถลงข่าวชัดเจนว่า Open House นะครับสยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอนไอคอนสยามนะครับ
ครับ
สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ แล้วก็พันธมิตรจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยร่วมกันให้ผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยได้เข้าไปเดินเยี่ยมชมอาคารเลยครับในมุมหลังบ้านนะครับ
อืม อ๋อ ก็จะได้รู้ลึกเลย
เปิดบ้านให้ชมเลยใช่ใช่ใช่
ใครคือคนที่ควรจะเข้ามาเรียน
ผู้ที่ควรจะเข้ามาอบรมในหลักสูตรนี้นะครับเป็นไปได้ตั้งแต่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เลยครับ
ครับ อ่า
ผู้ที่ออกแบบศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้านะครับผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับ อาร์ แอนด์ ดี ครับ Research Development หรือว่า
อืม
Business Development ก็เข้ามาได้นะครับเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจของท่านนะครับและแน่นอนว่านักบริหารจัดการอาคารนะครับกลุ่มที่เป็น
ครับ
Service Provider เนี่ยก็เข้ามาเรียนได้เช่นเดียวกัน
ครับ อ่า แล้วเราก็จะทิ้งภาพของ คิว อาร์ Code เอาไว้ให้คุณผู้ชมสามารถสมัครเรียนได้ที่นี่เลยนะครับ ผมเชื่อว่าการพูดคุยถึงเรื่องของการสร้างอนาคตศูนย์การค้าไทยสู่ความยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงจะเป็นพื้นฐานให้เรามาร่วมกันรักโลกรักสิ่งแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ ผู้ชมลองเปิดใจลองมาสัมผัสหลักสูตรนี้อาจจะทำให้เรามีเครือข่ายในการสร้างโลกสีเขียวเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัย พุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมอย่างไร สักครู่กับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ